สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเทียบค่าพลังเบคแฮมทั้ง สาม เวอร์ชันนะผมว่าต่างกันยังไงนะ จากที่ผมดูก็ต่างพอสมควรนะฮะ ทั้ง สาม เวอร์ชันเลยนะผมนะ เรามาดูกันแรกผมนะ เทียบระหว่าง เบคแฮม ฝั่งซ้ายเนี่ยเบคแฮม เวอร์ชั่นตำนานทีมชาติอังกฤษนะฮะ เทียบกับเบคแฮมเวอร์ชันตำนานในทีมแมนยูนะผมนะ ความต่างก็เยอะนะ เรามาดูครับผมนะ ทำเกมรุก แมนยูบวกหนึ่งนะผม ball control แมนยูบวกสามนะฮะ แต่เรื่องบอลเนี่ยฝั่งทีมชาติบวกหนึ่งนะผมนะ แล้วมากับตัวแมนยูบวกหนึ่งส่งสั้นบวกหนึ่งเปิดบอลเท่ากันฮะ แล้วก็จบสกอร์บวกสามฝั่งแมนยูบวกสามนะฮะ ลูกตั้งเตะเนี่ยเท่ากันเลยนะผม แต่ฝั่งทีมชาติจะโค้งกว่าหนึ่ง คือโค้งกว่าหนึ่งอ่ะนิดเดียวอ่ะนะผมนะ ส่วนที่เหลือก็กระโดดเนี้ยโมงอ่ะโมงไม่ใช่กระโดดสิโมง ฝั่งแมนยูบวกสามทำเกมรับเท่ากันนะ ball winning บวกห้า ฝั่งแมนยูบวกห้าเลยนะผม aggression ฝั่งทีมชาติบวกหนึ่งครับผมนะ แล้วก็ อ่าพลังการยิง speed ฝั่งแมนยูบวกสอง speed ต้นฝั่งแมนยูบวกสาม balance ฝั่งแมนยูบวกเจ็ดโอ้โหอย่างเยอะ แข็งแกร่งฝั่งแมนยูบวกหกกระโดดฝั่งแมนยูบวกหนึ่ง คือดูจากค่าพลังเนี่ยเก้าสองกับเก้าสามเนี่ยต่างกันแค่หนึ่งใช่ป่ะ แต่มาดูลึกๆข้างในเนี่ยต่างกันเยอะมากค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็มี stamina ฝั่งแมนยูบวกสองครับผม ส่วนฝ่ายแมนยูก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสี่ skill นะครับผม สี่ skill ก็จะมียิงโดยไม่ต้องจับบอลฮะ นะผม แล้วก็ยิงลูกสายเล่นบอลจังหวะเดียวได้ดีขึ้นนะผม แล้วก็การเล่นลูกไซก้อยยิงไซก้อยอะไรเงี้ยนะผมสำหรับเวอร์ชันแมนยูนะ อันนี้ก็เทียบกันเลยว่า เบคแฮมเวอร์ชันแมนยูเนี่ย ดีกว่าเวอร์ชันทีมชาติครับผมอันนี้เทียบกันเลยนะ ดีกว่ายังเห็นได้ชัดอะดูดิ ชัดๆอะต่างกันนิดหน่อยนะ ไอ้ฝั่งเนี้ย มีบวกนิดหน่อยเองอะฝั่งทีมชาติบวกบวกแค่ไม่กี่อย่างอะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอะ แต่ฝั่งแมนยูแม่งบวกอย่างเยอะเลยอะนะผมนะฮะ จบไปคู่นี้ไปเรามาดูอีกคู่หนึ่งครับผมนะฮะ เรามาดูคู่นี้ครับผมนะฮะฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งตำนานแมนยูนะผมฝั่งขวาก็เป็น iconic นะผมเอางี้ดีกว่า เวอร์ชันตำนานกับเวอร์ชัน iconic ดีกว่าง่ายๆดีนะผมมารูปนี้นะฮะ เวอร์ชันตำนานเนี่ยโอ้โหสุดจัดนะผม อันนี้ฝั่ง Iconic เนี่ยยังไม่ได้ boost นะ อันนี้คือยังไม่ได้ boost นะฮะ อันนี้เดิมๆนะยังไม่ boost นะผมเวลตันนะฮะ ทำเกมรุกบวกหนึ่ง ball control บวกสอง นะผมเลี้ยงบอลบวกสี่ฝั่งนี้นะ ฝั่ง Iconic นะฮะ แล้วก็เล่นบอลกับตัวบวกสองสองสั้นเปิดบอลเท่ากันนะฮะ จบสกอร์บวกสองนะผม ลูกตั้งเตะเท่ากัน ความโค้งบวกหนึ่ง โมงบวกสอง <laughs> ทำเกมรับบวกสองนะ แล้วก็มี ball winning ครับผม ball winning เวอร์ชันตำนานจะดีกว่า Iconic นิดหนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะนะผม อย่างอย่างอื่นแม่งบวกหมดเลย Iconic บวกยับยับนะผมนะ อันนี้ยังไม่ boost ด้วยเว้ย ถ้า boost จะขนาดไหนนะผม เวอร์ชันนี้นะฮะ แล้วก็ Aggression บวกสอง นะผมหลักการยิงบวกสอง speed บวกหนึ่งไอ speed ต้นบวกสอง <laughs> balance บวกสี่ นะแข็งแกร่งบวกสองกระโดดบวกสอง stamina บวกห้า โอ้โห เพิ่งเห็น <laughs> เลื่อนลงมา stamina บวกห้า ก็คือ ต่างกันเยอะพอสมควรนะฮะ <laughs> ก็คือนี่แหละคือความแตกต่างระหว่างเบคแฮมเวอร์ชันทีมชาติเบคแฮมตำนานแมนยูเบคแฮม Iconic แมนยูมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะ ถึงมันจะมีหลายเวอร์ชันแต่มันก็ต่างกันทุกเวอร์ชันเลยว่ะ นะผม นะส่วน skill ที่เพิ่มมาก็คือการอ่าส่งสั้นที่แม่นยำขึ้นนะผม เพิ่มมาหนึ่ง skill เพิ่มมาหนึ่งก็คือการส่งสั้นที่แม่นยำขึ้นนะฮะ นะครับผม อันนี้คือเบคแฮมทั้งสามเวอร์ชันนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ส่วนถ้าเอาเวอร์ชันแบบตำนานเบคแฮมทีมชาติเนี่ยมา มา มาเทียบกับ Iconic เนี่ย ต่างกันแบบเทียบไม่ติดเลยเอาจริง เทียบไม่ติดเลยฮะ ต่างกันเยอะมาก แต่ก่อนผมใช้ตัวนี้นะ แต่ก่อนผมใช้เบคแฮมทีมชาติอยู่นะ แต่พอทุกวันนี้ผมได้ Iconic แล้วก็เลยสบายใจแล้ว ดูดิ บวกห้าบวกสามบวกสามบวกสิบเอ็ดก็มีนะ บวกเจ็ดอะไรเงี้ย skill ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะผมนะ ดีที่สุดก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าตัวไหนดีสุดก็คือ Iconic ดีสุด ถ้า boost ไปก็ยิ่งดีนะผม แต่ก็ อันนี้มาเปรียบเทียบดูว่าต่างกันยังไงนะ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเบคแฮมทั้งสามเวอร์ชันเนี่ยต่างกันยังไงนะผม ก็ตามนี้แหละนะผม ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผม นะ โอเค นี่ก็คือเบคแฮมนะครับผม คนต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครมานะ <laughs> คิดดูก่อนนะผม โอเค ไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.